สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวธาตุน้ำนะคะ วันนี้จะเป็นการอ่านดวงประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ชาวธาตุน้ำก็จะมีชาวราศีกรกฎ ราศีพิจิก แล้วก็ราศีมีนนะคะ ขออนุญาตสับไพ่เปิดดวงให้กับชาวธาตุน้ำเป็นดวงภาพรวมนะคะ การงานการเงินเป็นเรื่องทั่วๆไป หรือเป็นเรื่องราวที่ไพ่อยากบอกอะไรท่าน อาจารย์ก็จะอ่านตามหน้าไพ่นะจ๊ะ พลังงานไพ่ท่านขึ้นหกไม้เท้านะคะ หกไม้เท้าชัยชนะความสำเร็จนะคะ ความยิ่งใหญ่ได้ราชินีไม้นั่งบัลลังก์นะคะ ไพ่เก้าดาบอาจจะมีเรื่องให้คุ้นคิดปัญหาบ้าง แต่ท่านก็หาทางออกได้ไพ่ The Hermit แสงสว่าง ภาพ คนถือตะเกียงนะคะ ไพ่ The Fool การหลุดพ้นกับปัญหาการแบบ อยากไปหลั่นล้าอยากแบบมีความสุขแบบไม่ต้องกังวลใจอะไพ่ใบนี้อาจารย์มองเป็นภาพที่แบบไม่คิดอะไรมากเนาะไพ่สามเหรียญอาจจะแปลว่ามีโอกาสทางการเงินดีๆเข้ามาหาท่านก็ได้ แต่ก็อาจจะยังมีไพ่อุปสรรคอยู่ก็คือไพ่สิบดาบอาจจะมีปัญหาอุปสรรคในเรื่องอะไรเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันอีกทีนะคะ ไพ่สามถ้วยยังมีภาพเฉลิมฉลอง ดื่มด่ำในความสุขอยู่นะคะ ก็แปลว่าก็ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายถึงขั้นท่านจะไม่สามารถ ขจัดปัญหาไพ่สิบดาบได้ ไพ่เก้าไม้เท้าแปลว่าการตั้งรับการพร้อมที่จะ คือสู้อ่ะไม่ยอมแพ้กับโชคชะตานั่นเองนะคะหน้าไพ่ขึ้นประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ เรามาดูเรื่องของงานมาเจาะเรื่องงานก่อนนะคะ ไพ่เรื่องงานเนี่ยจริงๆแล้วหกไม้เท้าเป็นไพ่ center เนี่ยแปลว่าชัยชนะอยู่แล้ว victory อยู่แล้ว มีคนให้การสนับสนุนเห็นไหมคะลูกน้องบริวารเนี่ยเพราะฉะนั้นเรื่องงานของท่านต่อจะมีปัญหาก็แล้วแต่แหละ แต่ในที่สุดแล้วอ่ะท่านยังเป็นเอ่อเขาเรียกว่าจ่าฝูงได้ ปัญหาต่างๆมันจะคลี่คลายนะคะ มันจบถ้าท่านเจอเอ่อในเรื่องของ เนื้องานที่มันยากมากๆ อาจจะแก้แล้วแก้อีกซ้ำอยู่นั่นน่ะในเรื่องของงานนำเสนอหัวหน้านำเสนอว่าผลงานชิ้นนี้ผ่านไม่ผ่านนะอะไรก็ตามมันไม่เกินความพยายามนะอาจารย์มองนะไพ่ The Emperor อยู่ตรงนี้ไพ่สามเหรียญอยู่ตรงนี้เพราะนั้นสิ่งที่ท่านเครียดเก้าดาบเนี่ยขอให้ท่านสู้เหมือนไพ่วันนี้ สู้นะคะท่านจะชนะสู้แล้วชนะไม่ใช่สู้แล้วเราไม่มีโอกาสวันนั้นเวลาเจออุปสรรคปัญหาอย่ายอมแพ้ไพ่บอกงั้นนะในเรื่องงานหรือบางท่านนะคะอาจจะเบื่องานก็มีอยากพี่ลาออกอยากทำอะไรแบบที่มันชิวๆอ่ะไพ่เดอะฟูอยากทำอะไรที่มันเฮ้ยไม่เคยทำมาก่อนเนี่ยอยากทำอะไรที่มันแนวอิสระไม่อยากเป็นลูกน้องใครแล้วอยากเป็นเจ้าเจ้านายตัวเองอยากเป็นเจ้าของธุรกิจเอง อันเนี้ยนะคะอาจารย์มองเลยว่าท่านต้องเรียนรู้ในสิ่งที่ท่านกำลังคิด อย่าหุนหันพลันแล่นลาออกโดยที่ไม่ได้วางแผนนะไพ่บอกงั้นเลยนะคะให้วางแผนก่อนท่านอยากทำอะไรไพ่ The Hermit เนี่ยมันคือความรู้คือวิชาการ พอท่านไปศึกษาอะไรบางอย่างจนถ่องแท้แล้วนั่นแหละก็ถึงจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของลาออกแล้วไปทำอะไรใหม่ๆในสิ่งที่เราไม่คุ้นเคยในสิ่งที่เราคิดว่ามันน่าจะเป็นโอกาสดีๆอะไม่ใช่ว่าทำไม่ทำได้แค่ว่าอย่าเพิ่งลาออกให้ไปศึกษาอะไรให้ถ่องแท้ อะไรที่ไม่ไม่รู้ให้เรียนรู้ แล้วค่อยออกดีกว่าไพ่บอกงั้นนะคะถ้าใครอยากเปลี่ยนงานประมาณนั้นอยู่นะคะ อ่าแต่บอกว่า ถึงขั้น ถูกให้ออกจากงานมีไหมอาจารย์มองว่าไม่ถึงขั้นนะนะไพ่อย่างเงี้ยออกไม่ออกอยู่ที่ตัวท่านเองเนาะชาว ธาตุน้ำที่มองเห็นเรื่องงานนะเหมือนท่านเครียดน่ะท่านอาจจะวางเป้าวางอะไรไว้สูงแล้วมันยังไม่ได้ดั่งใจท่านก็ก็มีแต่ถามว่าเราสามารถแก้ไขมันได้ไหมก็เหมือนบอกแก้ไขได้อดทนพยายามมุ่งมั่นต่อไป เออนะคะแล้วก็จะเกิดความสำเร็จขึ้นได้ ผู้ใหญ่ยังให้โอกาสอยู่ในเรื่องงานยังมีโอกาสเข้ามาแหละเนี่ยเรื่องเงินก็เหมือนกันเนี่ยค่ะไพ่สามเหรียญขึ้นมาก็แสดงว่ามีโอกาส ในเรื่องของการทำงานหาเงินหารายได้เข้ามาตลอดเพียงแต่ท่านอาจจะเครียดหมายเลขเก้าไม้เท้ากับเก้าดาบเงี้ยก็มีเงินเข้ามาแต่ทำไมเฮ้ยยังยังเก็บไม่อยู่ต้องต้องจ่ายโน่นจ่ายนี่คือมันเป็นจังหวะของชีวิตมากกว่าอาจารย์ว่านะบางคนเนี่ยเดือนนี้จะมีค่าใช้จ่ายโน่นนี่นั่นเข้ามาแบบไม่ตั้งไม่ไม่ตั้งตัวอ้าวอยู่ๆก็ต้องจ่ายเงินอยู่ๆก็น้ำประปารั่วอย่างเงี้ยเนาะไพ่เดอะฟูอาจารย์มองจากหน้าไพ่นะเออนะท่อประปาแตกอะไรมันต้องเปลี่ยนต้องใช้เงินอ่าอันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่มากในในเรื่องนี้อาจจะเป็นเคสอื่นอย่างเงี้ยกรณีอื่นที่ต้องใช้เงินเนี่ยมีต้องบริหารจัดการดีๆนะคะไพ่บอกงั้นยังไงก็มีรายได้เข้ามาตลอดเพราะไพ่สามเหรียญเนี่ยมันไพ่แห่งพรสวรรค์นะไพ่แห่งพรสวรรค์ไพ่ความสามารถเนี่ย ราชินีไม้เก่งอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างเงี้ยท่านก็มีโอกาสที่จะ มีคนให้โอกาสในเรื่องของเอ่อ การเขาเรียกว่าการทำงานที่ดีลอะไรอยู่นี้ก็เกิดความสำเร็จได้นะคะอาจารย์มองไม่เสียนะในเรื่องงานนะคะต่อไปในเรื่องของ เอ่อ ความรักค่ะถ้าเป็นเรื่องของความรักเนี่ยอาจจะต้องระวังเรื่องของการ อืม เจอปัญหานะเจอปัญหารักซ้อนรักสามเศร้าอ่ะบางท่านแบบ เพิ่งบอกตัดสัมพันธ์ไปแบบเครียดอยู่ก็ยังเหมือนกับ move on จากตรงนี้ไม่ได้ก็มีบางท่านนะ ชาวธาตุน้ำท่านอาจจะเจ็บปวดทรมานใจ ท่านมีความรู้สึกโกรธกราดเกรี้ยวไพ่อย่างเงี้ย ไม่ได้ดั่งใจอยู่ณตอนนี้แต่ท่านก็ไม่สามารถที่จะสลัด ความรู้สึกเนี่ยมันออกไปได้เพราะฉะนั้นท่านเป็นอย่างนี้อาจารย์มองว่า ค่อยเป็นค่อยไปอยากร้องก็ร้องไห้ซะให้มันพอนะแล้วกลับมารักตัวเองและเข้มแข็งทุกอย่างจะคลี่คลายทุกอย่างจะดีขึ้นเมื่อไหร่ก็ตามท่านกลับมารักตัวเองอย่างเงี้ยไพ่ราชินีไม้เข้าใจตัวเองมากขึ้นท่านจะชนะทุกอย่างความรักอย่าวิ่งตามมากนะอืมเราแบบ มั่นใจในตัวเองเขาจะแคร์เราและวิ่งตามเราค่ะนะใครเจอปัญหาอยู่เนี่ย นะคะทำแบบนี้แล้วจะดีขึ้นอาจารย์มองว่าถ้าถามว่าถึงขั้นแบบ จะไม่ได้คือเหมือนบางท่านถูกบล็อกถูกบล็อกกันน่ะบล็อกไปแล้วเลิกไปแล้วอ่ะแต่ยังมีเกณฑ์กลับมาไพ่สามเหรียญแล้วเขาจะมาง้อท่านเองอ่ะดูไปนะคะที่อาจารย์เห็นประมาณนี้ส่วนคนโสดเนี่ยอาจารย์ขอเปิดไพ่เพิ่มเพราะยังไม่ได้มีไพ่ชัดเจนสำหรับดวงความรักคนโสดชาวธาตุน้ำเนาะ ชาวธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีนความรัก คนโสดมีไพ่หกเหรียญแสดงว่าจะต้องมีคนเข้ามาให้โอกาสนะคะแต่ไพ่ห้าเหรียญขึ้นมามันก็แปลว่าท่านยัง มีความรู้สึกแบบไม่สบายใจยังไม่พร้อมกลัวที่สุดเข้ามายังเป็น รักที่เผื่อเลือกจะเอายังไงกันแน่นะคะโอ้ บอกเลยอาจารย์แก้ด้วยไพ่นี้ก็ยังแก้ไม่ได้แปลว่าชาว ธาตุน้ำ อาจารย์มองเลยว่าท่านอาจจะมีคนเข้ามาแล้วอาจจะยังเป็นปัญหาที่เขาคาราคาซังนะคะเพราะฉะนั้นในเดือนนี้มีใครเข้ามาก็อาจจะยังเป็นสิ่งที่ควรจะพิจารณาให้นานๆสี่ถ้วยให้เขาไปเคลียร์ให้เขาไปจัดการในชีวิต เรื่องราวเก่าๆของเขาก่อนเนี่ยไพ่แนะนำประมาณนี้ นะคะเพราะฉะนั้นขอให้อยู่นิ่งๆแล้วก็พิจารณาไปก่อนอย่าเพิ่งไปด่วนเปิดใจนะคะสำหรับคนโสดชาวธาตุน้ำไพ่บอกอย่างนี้นะคะส่วนไพ่เรื่องของการเสริมดวงเพื่อพลังงานโชคลาภนะคะไพ่ใบนี้ให้เติมน้ำมันตะเกียงนะคะถวายเทียนหลอดไฟก็ได้นะคะเป็นการเสริมดวงท่านอ่าแล้วขอพลังบุญเปิดดวงให้ท่านมีโชคลาภเข้ามานะคะลาภทุกอย่างไม่ว่าจะลาภเรื่องเงินเรื่องงาน ลาภความรักขอไปได้เลยนะคะตามที่หน้าไพ่ขึ้น นะคะ อ่าหรือบางท่านนะคะอาจารย์พูดเฉยๆนะในตำแหน่งผู้ใหญ่เป็นเก้าดาบแล้วมีไพ่คนสูงอายุขึ้นมาท่านอาจจะมีคำพูดอะไรที่ทำให้ เป็นวาลกรรมกับ เขาเรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่ของท่านหรือเปล่านะ อันนี้ต้องขอขมากรรมนะแล้วทุกอย่างจะคลี่คลายนะอันนี้อาจารย์พูดจากหน้าไพ่นะโอเคนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ